ถ้าเน้นถึงเรื่องคุณแม่ก็เป็นคนที่ช่วยคุณพ่อมากในทางด้านเป็นกำลังใจนะคะ เป็นเพื่อนคู่คิดแล้วก็มีความกล้า
คุณแม่เป็นผู้หญิงแกร่ง คือเราอยู่เคียงข้างคุณพ่อ ถ้าไม่มีคุณแม่ คุณพ่อก็คงอาจจะทำงานหลายอย่างไม่สำเร็จ เพราะว่าคุณแม่เป็นแรงผลักดันที่ดี ช่วยเหลือคุณพ่อให้ได้หนีลงเรือไปที่เดินผ่านสุสานในยามดึกคนเดียว ซึ่งผู้หญิงธรรมดาคงทำไม่ได้ อายุก็ไม่มาก ก็รู้สึกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับผู้หญิงทุกคนนะคะ ถ้าเผื่อคุณสามารถดำรงชีวิตอยู่ด้วยความถูกต้องแล้วก็แข็งแกร่งอย่างนี้ สังคมคงเจริญกว่าทุกวันนี้
คุณแม่เข้าใจถึงหลักที่ว่าคนเราเกิดมานะคะสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือความตาย
ครับ
แล้วก็อยากจะไปจากโลกนี้อย่างคนธรรมดาธรรมดา
ก็ความดีมันก็อยู่ในตัวของคนคนนั้น แล้วเกียรติยศมันเป็นเหมือนมันเป็นของนอกกายอะค่ะ ที่มันไม่จีรัง
แล้วก็สำหรับผู้หญิงในยุคนั้นนะคะ คุณแม่ไม่ได้เป็นช้างเท้าหลัง
อืม
ใช่
นะแต่คุณแต่ก็ไม่ได้เป็นช้างเท้าหน้า
ไม่ได้ล้ำหน้า
เป็นเพื่อนที่เดินคู่กันไปด้วยความเสมอภาค
คุณแม่มีมุมอ่อนแอไหมครับเคยเห็นคุณแม่ท้อไหม
คุณแม่เล่าให้ฟังนะคะ
ครับ
ตอนที่พี่ชายปานพนมยงค์ถูกจับเนี่ย
ครับ
วันนั้นนะคุณแม่เล่าทีหลังว่าเมื่อกลับมาถึงบ้านขึ้นไปข้างบนแล้วไปร้องไห้ แต่ตอนรัฐประหาร แปด พฤศจิกายน สองสี่เก้าศูนย์ ไม่ได้ร้องไห้ เป็นคนซื่อสัตย์
รักความเป็นธรรม จะมีเมตตาต่อผู้ทุกข์ยากลำบาก ใครที่ทำงานอยู่ด้วย คุณแม่ก็จะใส่ใจเอาใจใส่ดูแลด้วย ทั้งทางด้านชีวิตความเป็นอยู่ของเขา
ครับ ครับ
วันนั้นคุณแม่ไปเป็นเฒ่าแก่สู่ขอ
งานแต่งของ
งานแต่ง
งานมั่นเสนี
งานมั่นเขา
เคยเล่า
สวพงษ์
งั้นนะ แล้วก็คนที่มาจับก็บอกเออนี่พอดีมีไม้จับ
ให้ไปด้วยเลย จริงๆมันมีเกร็ดเล็กน้อย
ครับ
คือครูดุดกับน้องวานีเนี่ยยังเล็ก คุณแม่ก็เอาไปให้คุณน้าพาไปอยู่โรงเรียนประจำ แต่วันเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปอยู่ในห้องขังที่
สันติบาล
กรมสันติ
สันติบาล
ใช่ไหมคะ
บาลค่ะ มันก็เป็น เป็นห้องมีลูกกรงที่หน้าต่างและประตู
ครับ
แล้วก็นอนกับพื้น คุณแม่ก็นอนกับพื้น
พูดให้เราเข้าใจว่าอะไรเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็เราเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้ฮะ
เราไม่ได้รับความเป็นธรรม
อืม
ใช่ไหมฮะกล่าวหาต่างๆอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ให้รู้ว่าที่จริงแล้วพ่อเราเป็นผู้บริสุทธิ์นะ
อืม
อ่าและที่ถ้าใครมาทำอะไรก็ให้ถือว่าเป็นเป็นการมารังแกแกให้เสื่อมเสียชื่อเสียงบ้างอะไรบ้างแต่ก็ชีวิตก็เป็นเช่นนี้
ครับ
เข้าใจอยู่มาตลอดว่ามันเป็นเช่นนี้ <laughs> เข้าใจด้วยว่าเมื่อไปขัดผลประโยชน์ของใครเข้า
ไม่ค่อยเข้าใจยังเด็กอะ
ไม่ค่อยเข้าใจ
เรื่องเด็กกว่า
แต่ว่า
ก็เข้าใจ
อย่างเวลาบางทีโดน อย่างน้องสาวโดนเพื่อนล้อหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วในเรื่องการดูแลเราในฐานะเป็นลูกนะคะจะเอาใจใส่มากเลยค่ะ
ครับ
ทั้งความเป็นอยู่ทั่วไปแล้วก็อาหารการกินนี่ก็จะดูให้
อาหารการกิน
ไม่
ชอบทำอาหารให้ทาน
ไม่ ไม่มีอาหารจานหรูหราอะไรเลยนะคะอาหารธรรมดาที่กลางๆถูกสุขลักษณะ เช่นว่า จะต้องมีผัดผัก เขียวทุกมื้ออะไรเงี้ย ก็มีเนื้อสัตว์บ้างมีไข่อะไรแล้วก็ ลูกคนไหนเติบโตช้าหน่อยก็ จัดให้ต้องดื่มนมบ้าง
อืม
นะ อะไรประเภทนี้แล้วก็
ครับ
ก็พาไปหาหมอเป็นประจำเช่นต้องพาไปหาหมอฟันนี่เรื่องย่อยๆนะคะแล้วก็
ครูดุจเคยตกจากตึก ชั้นสองลงไปแล้วสลบไปสองวัน คุณคุณแม่มาอยู่ข้างๆคือ สลบแล้วพอตื่นมาหลายชั่วโมงหลังจากนั้นก็เห็นคุณแม่ก็ยังนั่งอยู่ข้างๆแต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากแต่แต่รู้สึกอยากอยู่ใกล้
อืม
อยากอยากได้รับ อ้อมกอดของคุณแม่แต่อย่างอื่นก็ยังเด็กก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมาก โชคดีค่ะ
โชคดีซะอีก
โชคดีเสียอีก
ได้ ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างแล้วก็
ครับ
เลือกเกิดไม่ได้แต่ว่า
แล้วก็รับความ
เลือกดำเนินชีวิตตามบิดามารดาได้